สวัสดีครับ อยู่กับผม Shocoon เองนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Doors นะครับผม ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า Roblox เนาะ แล้วมันถึงชื่อ map Doors ซึ่งใน EP ที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการเดินทางไปถึงห้องประมาณ 30 หรือไม่ก็ 40 นะ โดยหลังจากที่เราเดินทางไปถึงห้องประมาณนั้นนะผมเราก็ตายนะ เพราะเนื่องจากโดน ambush เล่นนะผม แล้วไม่มีตู้ซ่อนนะ โดยใน EP นี้นะผมกะว่าจะเดินทางให้ไปถึงห้อง 50 ให้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นครับไปงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรนะอ๋อและอย่างนะผมอยากจะบอกอย่างนึงนะว่าผมขอเปลี่ยนแผนนิดนึงนะผม คือใน EP ที่แล้วนะผมได้บอกเอาไว้ประมาณว่า ว่าผมอะจะเล่นสักประมาณ 2 EP แล้ว EP ที่ 3 ผมค่อยไปดูทริคนะผมว่าต้องรับมืออะไรพวกนี้นะ ผมขอเปลี่ยนครับเดี๋ยว EP ที่ 4 ผมค่อยดูทริคนะผมเพราะเนื่องจาก EP ที่ 1 ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างเล่นน้อยนะเล่นน้อยเกินไปซะด้วยซ้ำนะผมเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอมาเล่นแบบเยอะๆหน่อยดีกว่านะ เอาล่ะมา โดยรอบนี้นะผมก็จะเล่นเหมือนเดิมนะคือไม่ใช่ของนะผมยังไม่ซื้อของนะ ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะผมว่าผมแอบไปเล่นนอกเวลานะผมซึ่งทำให้ผมพอรู้วิธีการรับมือผีบางตัวได้อยู่นะ โดยในแมปนี้นะผมถ้าหากคนไหนยังไม่เคยเล่น For 2 นะแล้วอยากได้รับคำแนะนำจากผมนะผมอ้าวแม่งเข้าเฉยเลย คำแนะนำของผมนะผมคือแนะนำนะว่าให้พยายามค้นหานะผมหาของให้เยอะที่สุดนะ ผมรู้สึกว่าของใน For 2 ค่อนข้างจำเป็นพอสมควรเลยนะ แล้วผมแนะนำนะผมให้ทุกคนเก็บไอ้แท่งนี้เยอะๆนะเพราะว่าไอ้แท่งเนี้ยมันจะมีประโยชน์มากนะผมเวลาเจอห้องมืดนะ เดี๋ยว ที่ เปิดมาก็โดนเลยวะเนี่ย ครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายาม speedrun นะผมเพราะเนื่องจากมันต้องเล่นเยอะนะ แล้วผมอาจจะต้องเงียบสักนิดนึงนะผมเพราะผมค่อนข้างยังไม่ค่อยชินกับFor 2 นะยังไม่ได้ชินขนาดที่จะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยขนาดนั้นนะ ครับ โอเคมา เดี๋ยวในห้องเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตกถ้าผ่านเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  พ่องตายอ๋อ โชคดีนะมันยังรีให้กลับมาอยู่กูสับก่อนเลย กูสับก่อนเลย แล้วก็ผลักไปเลยไปเลย มันไส้ มาห้องสองจะเริ่มมาแล้ว อุ๊ยไอตัวนี้ต้องระวังข้างบนที่ดีครับ อ๋ออยู่แถวนี้ใช่ไหมโอเคงั้นคุ้ม ยี่ สี่ เฮ้ย มีข้างบนด้วยเหรอ รู้เสียงจากห้องนู้น เฮ้ย ตามมาถึงนี่เหรอไอตัวขาวเนี่ย อุ๊ย ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เย้ยแม่ง ขอนะขออย่า ให้เจอตัวขาวเลย เพราะถ้ามาแม่งลำบากแน่กู เอาละอยู่ตรงนู้นโอเคกูไปละ แม่ง ไอตัวขาวนี้น่ารำคาญมากเลย เฮ้ยมันตามมาอยู่นะอ๋อไม่ใช่มันจากห้องนู้นใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยทำไมเจอเยอะจังเนี่ย ว้ายเชี่ยแม่งทิโมธีสัตว์ ไอ้เจอฮอ ไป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  ไอ้ ปึ๊บเจอฮอใน Floor 2 นี่โหดมากเลยนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะไอ้ตัวนี้ ผมแนะนำว่าให้วิ่งย้อนกลับไปกลับมานะ เพราะทางมันค่อนข้างจะซับซ้อน มันไม่ได้ตรงเหมือน Floor 1 นะ ไปไป เออ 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 เก็บอะไรได้ไหมเออ อันนี้ต้องเข็นรถเข็นแน่นอน ผมว่า เป็นตัว ต้องรีบเข็นรถเข็น ไป เอ๊ะทำไมทางมันแปลกๆวะ ไม่ใช่หรอ แสดงว่า เอ้า เออ โอเค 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 ผมทำถูกแล้ว ผมทำถูกแล้ว เอ้า ไม่ใช่ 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 โอ้ย โอ้โห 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 ฮึบ โอ้ย อย่าเพิ่งหักเลี้ยว ไม่ชอบทางเลี้ยวเลย โอ้ เล่นเองงงเอง เล่นเองงงเอง เออ อีกนิดนึง โอ้จะถึงเส้นชัยแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้ว ต้องรีบออก ต้องรีบออก ทะลุประตู โอ้ เออ อ้าว 34โอเค ยา 35 โอเค ได้ที่เก็บแบตเตอรี่ หรือเปล่าวะ เอามีคนชวนผมมาเล่นสตอเฉยเลย เออกระพริบกระพริบเฉย มา เอาล่ะ มาถึงตาท้ายแล้วครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมเคยผ่าน เคยเล่นซิกแล้วนะ ไม่เชิงผ่านหรอก แต่ตายตรงซิกบ่อยมากครับ เพราะมัน <laughs> เพราะมันค่อนข้างยากอยู่นะผม Seek for Two นี่ผมว่า gameplay ค่อนข้างดีเลยนะ มาครับ มาแล้ว ซิกมาแล้ว ซิกบอก hello วิ่งไปเลยไอ้หนุ่ม ทุกคนดูนี่ครับผมชอบระบบเกมมากครับเพราะเราต้องกระโดดนี่กระโดด12ไปครับไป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 กระโดดอาจ้า อันนี้ต้องมุดอันนี้ต้องมุด อันนี้เหมือนว่า guiding light นะผมเขาจะมาเป็นแบบแสงแบบนำทางนะไม่ได้มาแบบเหมือนมาเฝ้าประตูเหมือนรอบที่แล้วนะ เอาละโอเคไปด้านนี้ไปด้านนี้ ถ้าใครตาดีหน่อยก็จะเห็นว่า guiding light นะผมมาเป็นแสงแบบแสงลอยไปข้างหน้าเลยนะ โอเคมา ฮึบกระโดด ผมอะเล่น parkour มาเยอะเล่น obby ใน Roblox มาเยอะของแค่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอ้แต่หินน่าจะทำได้แต่หินน่าจะทำได้ จ้า อะคลายแม็กยังถึงจุดคลายแม็กยังยังใช่ไหมยังไม่ถึงโอเคไปด้านนี้ไปด้านนี้45เอาละน่าจะคลายแม็กเข้าแล้วครับผมเฮ้ยกระโดดอุ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบกระโดดไม่ทัน แผ่นไม้หักครับ ร่วงลงไป ครับผมอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังให้ดีกันนะครับผมมาเดี๋ยวตัวมุดอาจ้า โอเค ซ้ายไปทางไหนไปทางไหน อันนี้ชนโอเคชนอันนี้ชนอีกชน หมอบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เชิ แม่งเอ้ย โอ้ย โอเคมา โอ้กว่าจะเดินทางมาถึงเที่ยงนานเลย หวังว่ารอบนี้จะไม่ตายแล้วนะผมตายในห้องซิกบ่อยมากเลย หวังว่าจะไม่เจอลูกเล่นใหม่นะเหี้ยแม่งเยอะเกินไปแล้วมึงอะ โอ้ มาเลย ตื่นตื่นตื่นเอาละมา เฮ้ยช่างเถอะไม่ดูหรอก เสียสมาธิชิบหายเลย เอาล่ะมา สมาธิ อันนี้ต้องลบ ชึบ ชน โอเคชน จะมีเลี้ยวไหม ชน โอเค ฮึบ โอเค อันนี้ชน อันนี้ชน ชน ชน เลี้ยว เอ้า เลี้ยวไม่ทัน เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย แม่งเอ้ย ใครมันจะไปรู้ว่ามึงต้องเลี้ยวก่อนอีโว้ยเหี้ยแม่ง รอบนี้ผมซื้อของเลย มา รู้สึกว่าเสียเวลามาก เวลาฟาร์มของอะ แล้วมาเสียเวลาฟาร์มหาแท่งไฟโคตรนานเลย ไม่รู้นะว่าไอ้ไฟฉายยักษ์เนี่ยมันจะสามารถกันไอ้พวกนั้นได้หรือเปล่านะ แต่ผมซื้อมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรีบเลยดีกว่า ผมว่าผมติดตรงนี้นานเกินไปละ กวนตีนกูละ มึงกวนตีนกูละ มึงบ้าปะเนี่ย โอ้ย แม่ง สัตว์เหี้ยแม่งน่าเกลียดมาก มึงน่าเกลียดมากเลยเหี้ย คือเมื่อกี้มุมกล้องอ่ะมันเอียงอ่ะ แล้วพอมันเอียงแม่งตอนผมกระโดดแม่งเสียจังหวะเลย โอ้แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่อยากให้กูผ่านอะไรขนาดนั้น กูคงไม่ต้องซื้อ Roblox มาเพื่อเติมชีวิตใช่ไหมไอ้เหี้ย เอาละ เป็นเหี้ยอะไรวะ มึงชอบทิ้งของ เฮ้ย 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 ตายแล้วเหรอ เดี๋ยวผมอยากลองว่ะ จะโดนไหม เฮ้ย ไม่โดน อ๋อ มันกันอีเวนสมน้ำหน้าไอ้ควาย กูเจอทางลัดวิธีแก้ทางวะ อ๋อ แสดงว่าถ้าหากเราซื้อไฟใหญ่แล้ว จี่มันแล้ว อ๋อ มันจะทำให้ตาบอด โอเค ดีเลย ดีละมึง ทีนี้กูก็ไม่ต้องกลัวไอ้ขาวแล้ว เดี๋ยวผมอยากลองว่ะ ถ้าเป็นเนี่ย อ๋อ ไม่แก้ มันแก้ไม่ได้ เออ แต่อันนี้อะไร อันนี้ต้องมอง <laughs> อันนี้ต้องมอง มา เอาล่ะ พุทโธ พุทโธ ขอให้ผ่านเถอะ กูติดมาประมาณ10กว่ารอบแล้ว กูแม่ง คลิปกูลงช้าเพราะไอ้ตัวเหี้ยนี่แหละ เพราะไอ้มินิเกมของซีเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลอง กว่าจะมาถึงประมาณ20นาทีอะ แล้วกูไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะขนาดนั้นด้วย ปึ๊บ โอเค นี่ผมต้องตั้งสติให้ดีครับ มึง โอ้ย เหี้ย กูลืมไปได้ไงว่า แม่งเสียไฟฟรี โอ้ย โอ้ย สมาธิ แม่งไอ้เหี้ย เอาละครับผม ผมก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ คือ แม่งเลย เสียงอะไรวะ ไปช่างแม่งเถอะ เอาเป็นว่าผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม พอดี ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะหัวร้อนแล้ว ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม เพราะว่า อย่างน้อยเราก็พอเห็นห้อง 50 แล้ว คือผมรู้ครับว่าผมไม่ได้เดินทางไปถึงห้อง 50 แต่ห้อง 50 มันก็ไม่มีเหี้ยอะไร ทุกคนดูดิเนี่ย เมื่อกี้เลขเมื่อกี้มันก็โชว์ว่า 150 แม่งไม่มีเหี้ยอะไรโผล่มาเลย ผมเลยแบบ เออ กูขอพอแค่นี้ก็พอแล้ว แม่งกูขอไม่ต่อแล้ว คือไม่ใช่อะไรครับที่ผมรีบปิดคลิปเนี่ย เพราะว่าหนึ่งครับ ผมเริ่มหัวร้อน แล้วผมเริ่มไม่ enjoy กับเกมแล้ว ผมเริ่มรู้สึกว่าผมเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว ผมเลยไม่อยากเล่นต่อ สอง ตอนเนี้ยผม คือตอนเนี้ย ณ เวลาที่ผมอัดคลิปตอนเนี้ยมันเลยมา 5 วันแล้ว ซึ่งตามหลักเกณฑ์ของผมอะ ผมไม่ควรลงคลิป ผมไม่ควรทิ้งเวลาลงคลิปเกิน 4 วัน ซึ่งตอนนี้มันเลยมา 5 วันแล้ว ผมรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องรีบตัดคลิปนะผม เดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะ เออ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเงินนะผมใน Door for One ก่อนนะ เพราะผมรู้สึกว่าเงินหลักพันเนี่ยไม่น่าพอแน่นอนสำหรับ Door for Two นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้ว